นี่
ชื่อครับ ประมาณนั้น
ส่งท้ายปีเก่าจากทีมงานไผ
ครับ
สวัสดีครับปาโกสุริโยบันทา
พี่น้องเขา
พี่น้อง
ครับพี่น้อง
เออ
เราบ้าน บ้านธาตุจะพามีครับ
โอบรรทัด
ที่
ครับ
โอ้พี่น้องของไทยบ้านทานเขาจัดกันเอง
แม่นครับ
แต่ว่าพื้นที่มันลงหม่องนี้มันเหมาะผมนึกว่ามันมีแต่ในพื้นที่พุ่นซะดิ
เนาะตลาดนึกว่าเราก็ไม่เล่นแต่ในตลาดเนาะ
เออโอ้ยมาถมที่หม่องนี้สิเอาไปเรียนไสบัดที่นี่
หม้องนั้นมัน
พากันเว้ากัน
มันแคบ
มันแคบ
ยังว่า
มันแคบ
มาถมที่ถมทาง
ทุกเทื่อที่เราเคยลงมันแคบ
แล้วก็มันรบกวนไอ้พื้นที่ของ
พื้นที่ตลาด
สวัสดีเจ้านายสวัสดีครับ
อันนี้ อันนี้ผู้จัดครับ ผู้จัด
เอาข้าวสารนี่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้ะข้าว
นะ
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวจ้ะ
คัน คันเรียกได้ก็เอาข้าวเหนียวหรอกครับเพราะว่าข้าวเจ้ามันมันบ่มีแนวหุง
อ่า กูจัดเพิ่นคืองามแท้
แม่นเพราะว่าหนู
จ้ะ
หนูกับว่าถ้าได้ไปซื้อมาเพราะว่าญาติว่าญาติ
บัดนี้เหนียวกินได้บัดนี้
กับเขาเพิ่นสั่งหมูห้าสิบโลไปแล้ว
ปาด
เรือไป
อีบ่อยากได้หมูมื้อนี่
จะจะกินไก่บ่
ไปไปเบิ่งแล้วผักอยู่นี่มันถุงละสามสิบบาทนะอี
บ่
อ
แม่
จะเจ็ดนะ
ืม
ข่อยอยากได้ปลามาป่น
อันเพิ่นเพิ่นโทรมาสั่งอยู่ว่า
<laughs>
จะเอาปลามื้อเช้านี่แต่ว่าหนูเขาจะ confirm หมูไปอัน
เออ
โอ้เอาหมูกับหมู
มื้อคืน
หมูกับหมูแต่ว่าได้เครียดหลายได้เครียดหลายไปเบิ่งผักมันถูก
หมูก็หมู อืม เอาไปหามาปนต่างหากที่เฮาสิยากหยังส่ำปนปลาซื่อๆเนาะปลาทูสองเข่งก็ปนได้ตั่ว
ว่าคันคันบอกกับเจ้านายเพิ่นได้เพิ่นบ่ทันนั่นก็สิเอา
ครับผม
อืม
ปลาจะได้มื้อนี้
เดิน
อ๋อ
อีป่น
กว้างหลาย เดินกว้างครับ
บ่เป็นหยังพี่
อืม
หนูก็สิ
น้องขอบคุณหลาย
สอดแจ้งเนาะสอดแจ้งเนาะ
แม่นจ้ะ
สอดแจ้งจัดหนักเฮาอุบลบ้านเฮา
ๆก็เที่ยงโคโลเคียงเสียงบ่มีผ่อน
อันปีหน้านี่สิบเจ็ดเมษายนยังว่างบ่
บ่มีผ่อน แน่
โอ้ยคันจะว่าปีหน้าตอนว่าปีเจ็ดสามซะไป
ทำ อื
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ม
เออเจ็ดศูนย์ก็เต็มแล้วครับ
ศูนย์กับสิว่างบ่ล่ะ
หนูเคยไปขอเพิ่นอยู่เด้อว่าให้เอาลงทุกปีของสิบเจ็ดเมษา
บ่
บ่
เอาลงพื้นที่ตรงนี้
เอาก็คืออยู่เด้ล่ะเนาะ
ฮะ
ที่ไป
บ่แม่นเพิ่นล็อกมือให้แล้วบ่
ไป
เพิ่นล็อก
อิหยังวะศรี
เพิ่นบอกว่าถ้าคุยกันอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่ฮู้บ่ฮู้เพิ่นลงล็อกให้ยัง
อืม
ถึงโทษให้แป๊วเหรอ
ที่ ตอนนั้นไปเอาสัญญาอยู่ไอ้ศรีสะเกษบ่รึ
ศรีสะเกษ
ไอ้เทคนิคอะครับ
เออ
ตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าบอกเพิ่นแล้วแม่นบ่
โอ้เทคนิค
อันอันในอันสาวนั่นเตี๋ย
ที่ไปข้างหลังอะครับ
ศรีสะเกษเทคนิคไอ้กันทล่มกันทล่ม
ไปสาวอันเอียง
แม่นครับ
แม่
เออเออ
ตอนที่ บอสโจบ่สบายเขา
ครับครับครับ
ไปพัก
หาหมอ
เออ
เออเออเออ
อืม
อืมสุดยอดครับมื้อแลงมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องอุบลเฮาบ้านพ่อใหญ่โก้เด้อมื้อแลงนี่อย่าให้พ่อใหญ่โก้หน้าลาเด้อนี่
เออพญาโกห่างจากนี่บ่พญาโก
อัน
ผมบ้านผมประมาณบ่ไกลครับบ่เกินห้าโลหกโลนี่แหละครับ
อืม
ลัดออกไปทางหาดคูเดือแล้วเลี้ยวเข้าอู่เลย
เจ้
เอากับเขาว
ครับ
ไก่
นี่จักโมงจ้ะเขามาส่งเที่ยงเด้
ใส่
ส่งเที่ยง
หมู
กลับมาเดี๋ยวนี้ได้กลับมาแล้วครับมันน่ะ
หมายถึงว่าหมูหมูสิได้เที่ยง
แม่นหมูได้เที่ยง
อ๋อแต่ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานช่วงเที่ยง
บ่เป็นหยังเขามีเขามีของเก่าเขาสำรองอยู่
สแปร์อยู่เนาะครับบ่เป็น
แต่ละมื้อ
น้ำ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 นำครับน้
น้ำทะละ
น้ำกำลังมาคือกันจ้ะ
ำครับผมโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ
เดี๋ยวถามพี่เปียวก่อนว่ามัน
อัน
เต็มบ่
อยากได้ของทุกปีของที่วันที่สิบเจ็ด
อื
เนาะสิบเจ็ด
ม
แม่
เอาลำเพิ่นโชว์เฮามาลงแล้วบ่นี่
มาแล้ว คน
เป็นจั่งใด
สนามสนามนี่ติ
คน คนหลายอยู่
คนหลายบ่สนามนี่บ่หรือตลาด
บ่บ่อยู่ข้างหน้า
สนามหนา
สนามตลาดแม่นบ่
แต่ว่า
เอาวงสองมาแล้วคนหลายวงหนึ่งอย่าให้นาลาเด้อพี่น้องเลย มาให้กำลังใจ
เอ้ย เอ้ยเขาบ่ได้มาโดนเติบแล้วเด้เนาะ
เนาะเจริญศรี
พูดตั้งแต่พุ่น
โอ้ หลาย
หลาย
ตั้งแต่บ่ทัน
ปี
ปีแล้วเด้
ถมที่พุ่นน่ะ
ครับ หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเจริญศรีนี่
ที่พุ่นน่ะ
ครับ
แต่แต่แต่หนูยังไม่ทันได้ลูกจนหนูได้ลูกคนเดียว
เบิดถั่ว
แม่นบ่เอาอุ๋งอิงมาแล้วเด้ล่ะว่าแม่นติ
ยังยัง
ฮะ
ยังบ่แม่นบ่
อันนี้มีแต่ประถมเลยลงมาครับ
ว้าว
แม้ตอนตอนเฮามาปีล่าสุด
บ่ตอนตอนแล้วเดี๋ยวอยู่หันอุ๋งอิงมามาอยู่แล้วว่าแม่นติ
ปี
ตอนอุ๋งอิงมาอยู่ก็ปีสองปีนี่ล่ะ
บ่น่ามา
บ่จ้ะยังบ่ทันมา
อืม
แม่นบ่
บ่บ่ทันมานี่สองสามปีแล้วมั้ง
อืม
โอ้ยว่าตั้งสิกล้าหนีจากตลาดเจริญ
บ่ทันมา ตลาด
อุ๋งอิ๋งมาอยู่นี่ก็สามปีแล้วพอเนาะ
สองครับ
สองปีกว่าสามปี
เดี๋ยวสองปี ขวบสองปีเดือนมกราที่ผ่านมานั่น
เออแม่น
บ่บ่ทัน
ผมผมมาอยู่นี่ก็ปีที่สองก่อนหน้านั้นก็ ปีหนึ่ง
ปลาได้มาบ่ซั่นน่ะ
บ่ได้มา
สนามนี่ปลามาอยู่น้ำบ่เคยมาแก
ยังยังยังบ่ทันได้มาครับ
เนี่ยก็สิสองปีปลามาหลังอุ๋งอิงหลังแต่ว่าปีเดียวกัน
สองปี ปะปะหลัง ปีเดียวกันครับ แต่ว่ามาหลังอุ๋งอิ๋ง
เออ
ครับ
เอาบ่ได้ซีเรียส
อืม
พ่อเปิดร้านให้พ่อ
ปาโก้จอดรถตามแนว
โอเคโอเคโอเคครับ
เนาะขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับขอบคุณคร
ครับผมอ่าขอัให้ร้านแตกพี่น้องครับ
บขอบคุณครับขอให้
บัตรเท่าใดก็
มาแล้ว
ร้อย ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ที่
บัตรลอยเบิดแล้วปล่อยออกไปเบิดแล้ว
บัตร เอา
เอาใครบัตรแข็งเอาทีนี่
บัตรแข็งไปแล้ว ขายตังค์
แม่นจ้ะ
เท่าใดล่ะ
ขายอินเทอร์เน็ตบ่หรือขายไส
ขายขายอินเทอร์เน็ตของเจ้าของขายขายในโปรโมทเจ้าของนะ
โอ้เขาได้โปรโมทได้เอาหลายบันไดหลายบันไดเอาเปิด
เอาบอกของเก้าพอดีใจแน่ในหลายปันไดแล้ว
ได้สองสามร้อยจ้ะ
เผย โอ้สองสามร้อยหรือว่าสองสามพันก็บ่เป็น
ปล่อยออกไป
เสียไปกันได้สองสามพันมันสิบ่จังกะสีสิบ่นั้น
หยัง
มันสิบ่
<laughs>
คันห้าพี่น้องจะได้ยังซื้อได้อยู่บ่
ยังไงจ๊ะ
พันละร้อยยังซื้อได้อยู่บ่
พันละร้อย มันหอดมือแล้วมันปิดหรือบ่
ค่ะ แนะนำมากป่ะจ๊ะ
นี่นี่
บ่มาที่มาเนี่ยตัวนี้ออกไปเนี่ยช่อง
ฝากทั้งช่อง
ก่อน
เออ
บ่อยู่ ก่อนจักโมงเอา
ก่อนก่อนหกโมงซะก่อนหกโมง
ตอนหกโมงเอาเขาไปได้ทั้งใดเอาไปซื้อได้ทั้งใดบัด
แม่ ซื้อได้ทางไหน
เฟซ
ทัก
เฟซหยังนี่ที่ที่ประกาศไป
ทักเพจ เพจชื่อเพจธนดาจ้ะ
เออ อาราดา
ธนดานินเกต
อืม โอ้ครับ
ครับ
ทักเขาเฟซได้เลยบัตรอร่อยจ้ะ
บัตรละร้อยเนาะ
พี่น้องครับบัตรละร้อย
แล้วก็ไอ้
เออ
จนกว่าจะถึงหกโมงแลงมื้อนี้
เบอร์โทรก็อยู่ในป้าย
หกโมงแลง
แม่จ้ะ
เนาะ
ป้ายโฆษณาป้าย
หรือผู้ใดอยากสนับสนุนว่าเป็นหยังมาบ่ได้ดอกแต่ว่าอยากอยากสนับสนุนผู้จัดงานเพิ่นก็
ครับ อยากสนับสนุนก็บ่เป็นหยังอืม
ทักเข้าไปได้ทั้งทั้งทั้งเพจทั้งเฟซเพิ่นน่ะเหรอพี่น้องเด้อ
บัตรละร้อยครับหน้างานบัตรร้อย
เข้าไปสนับ
งานแรกนำนะ
สี่สิบ
อืม
งานแรกนำเอา
งานแรก
ขอให้โชคดีครับอุบลบ้านเฮา
ขอให้โชคดีครับขอให้ร้านแตก
ครับผม
มาแตะเกาบ่หนาล่านะมาอยากเอามาเออแล้วผู้จัดไม่น้ำพี่น้องครับการันตีได้บ่
<laughs> ผู้จัดใหม่ครับ อย่าให้เสียกำลังใจเด้อเตี้ย
มองจอดรถจอดร้านนี่จอดลงไป
จอดลงไป
แม่นบ่เอารถมาเองได้เลย
พื้นที่กว้างทั้งทั้ง
อืมเขาประมูลแล้วบ่ครับหมอจอดหรือหรือเฮาจับ
ว่า
บ่จ้ะบ่ให้ประมูล
จับเอง
ฟรีสไตล์
เฮาจัดเองบ่หรือฟรีสไตล์ฟรีหรือจังได
จอดฟรีเลย
อ่า
ปาดนี่ที่มันสุด
อันนี้
เอาแม่
ยอดพ่อ
เอาแม่รถที่นี่จอดได้
จอดฟรี มาเลยครับ
ประมาณจัก
มีจักพันขั้นก็มาเลยครับ
ที่หาพันคันหรือหมื่นคันมาเลย
โอ้
มีหนึ่งมีสามล้านหนึ่งสองสาม
น้องสามล้านเออ
เออ
จอด
ที่ผู้ใดนอนนี่เนาะ
ความอนุเคราะห์ของเฮีย ของเฮีย
ที่ตลาด
ตลาด
ที่ตลาดบ่
แม่นจ้ะ
ปาดบ่ฮู้เด้ผมบ่ฮู้จักเพิ่นเด้ตลาดก็ได้
ปะโก้ พูนปลาใหม่พุ่นปะนะ
อะไรมองนอนบ่ โอ้ที่บ่
ที่แล้ว เออ
ปาด
เบิดนี่เด้อครับ
แม่
เมื่อเมื่อจะคุณไปหอดต้อพุ่น
แล้วเขาจัดสรรเดี๋ยวนี้ว่าจัดสรรขายแถวใด
บ้านจัดสรรบ่คะ
บ่หมายถึงว่าที่เขาจัดสรรหลังตลาดเจริญศรีคือที่นี่มันมาผ่อนที่อยู่หลังตลาดเจริญศรีกันนะ
อ๋อ มันอยู่ทัดทัดไปทางฝุ่นจ้ะ
แบ่งขายเป็นล็อกเลย
บ่
แบ่งขายเป็นล็อก
โอ้ที่จัดล็อก
เพราะว่าเขตนี้มันเป็นของตลาดเจริญศรี
อืม
ป้าดผมบ่รู้จักเพิ่นได้เสียได้เนาะตลาดเจริญศรีนี่ขนาดอยู่อุบลผมยังบ่จักเลย
ของผู้ใด
ภูมิภูมิใช่จ้ะ
ปรากฏเราเป็นคนอยู่นี่ เราอยากรู้จักว่าเจ้าของตลาดคือผู้ใด
บอ เราซื้อภูมิใช่
เฮียภูมิชัยครับ
ภูมิชัยเสียภูมิชัย
แม่ แม่จะเสียภูมิใช่
แหม่เสียภูมิชัยเอาพี่น้อง คนวารินครับ แต่ว่าอุบลคนปาโกปาโกคนอุบล
โอ้ยกับภาษายางผมอัน
ย่างเขามูล
มุ่นมาซื่อๆกับจังสิว่าคนละหมองนี่บ่ได้นี่
แหม่ โอ้ยเอา
เอาขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
บัตรจักบาทครับมาแล้ว
บัตรร้อยสี่ค่ะ
บัตรร้อยสี่สิบบาทอันนี้
บัตรร้อยสี่สิบบาท
นี่ครับ
ช่องใหญ่
อันนี้ช่องใหญ่นะครับ
ยงพยุทธระเบิด Official
บัตรร้อย
อันนี้ปาโก้ครับ
นี่ปาโก้
บัตร
ผม
นะครับ
ร้อยสี่สิบก่อนหกโมงบัตรร้อยค่ะ
เอา โปรโมทซอยกันครับเมื่อกี้ช่องการใช่โปรโมทไปแล้ว
ก่อนหกโมงร้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
ทักเข้าไปทั้งทักเข้าไปทั้งทั้งเฟซเลยแล้ว
อ๋อซื้อเฟซว่าอย่างครับ
พันลดานินเกตค่ะ
อันระดานินเกต
พันลดานิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เอาพี่น้องครับ
เปิดเปิดโปรไฟล์จังหวัดพี่น้อง
อ่า
เออเปิดโปรไฟล์
เออ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปครับ
ดีนะจวนบริโภคเลยนะ
เออเอามาเบิ่งครับเอาเอามามามา
เออ ครับเออนี่นะพี่น้องเด้อทักเข้าไปนะครับ
เอาใส่กัน
งดยืมเงินมาสั่นมา
ใส่เอาเอาเอามาหันมาทางนี้เนี่ยหันมาทางนี้เนี่ย
นี่เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนผู้จัดงาน
อ่าทักเข้าไปเลย อันนี้คือซื้อก่อนล่วงหน้าร้อยหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ก่อนหกโมงเย็นวัน่นี้
อาก่อนหกโมงเย็น
ตอนหกโมง
ครับ ผู้
อ่า
สนับสนุนพี่น้องครับขอบคุณครับร้านแตกนะครับ
ใดอยากได้ของถือ ผู้ใดอยากได้ของถือราคาดี <laughs> ก่อนหกโมงแรง
ค่ะ
เออทักเข้ามาเราอ้างได้อ้างสลิปได้เนาะ
อ่างสลีบครับหนางานเลยเอาพี่น้องครับ
เออพี่น้องเขาทั้งอุบลทั้งวารินทักเข้ามาครับพี่น้องครับ
เอา
ที่มีไปสมิธมาขอไม่พี่น้อง
ขอบคุณทุกการติดตามปาโกสุริโยบันทาอัปเดตสถานการณ์ครับ
ไปร้านหนึ่งแต่ว่า
ซอยผู้จัดเมืองอุบลเฮาครับพี่น้องครับ ขอให้โชคดีครับพี่น้องครับ เพื่อ ว่าเที่ยวนาเฮาเฮาสิได้ มาอีกตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ วันนี้ครับตลาดเจริญศรีครับพี่น้องครับ เมืองวารินชำราบครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนีครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ